ครับสวัสดีครับผมอลงกตใหม่น้อยครับผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพปะเหลียนนะครับวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนพี่น้องวิทยาลัยการอาชีพปะเหลียนมาพูดถึงแนวทางการดำเนินงานการขับเคลื่อนภารกิจศูนย์บ่มเพาะอาชีวศึกษานะครับของวิทยาลัยการอาชีพปะเหลียน นะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับที่ ได้ สร้าง แนวทางการขับเคลื่อน ภารกิจศูนย์บ่มเพาะอาชีวศึกษาให้กับสถานศึกษาของพวกเราได้มาดำเนินการกันนะครับเป็นภารกิจที่มีประโยชน์ต่อวิทยาลัยต่อชุมชนและก็ต่อผู้เรียนเป็นอย่างมาก นะครับสำหรับการขับเคลื่อนภารกิจ ศูนย์บ่มเพาะอาชีวศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพปะเหลียนนั้นนะครับพวกเราให้ความสำคัญกับภารกิจนี้เป็นอย่างมาก นะครับโดยสร้างความตระหนักให้กับทั้ง คณะครูบุคลากรทางการศึกษานะครับ นักเรียนนักศึกษานะครับรวมถึง แจ้งภารกิจนี้ให้กับชุมชนภายนอกที่เป็นเครือข่ายความร่วมมือของวิทยาลัยเนี่ย ช่วยกันขับเคลื่อนภารกิจของ ศูนย์บ่มเพาะอาชีวศึกษาได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่ง การสร้างความตระหนักให้กับครูบุคลากรทางการศึกษานั้นนะครับวิทยาลัยดำเนินการทุกครั้งที่มีโอกาสในการเชิญคณะครูบุคลากรทางการศึกษาเข้ามาร่วมประชุมของวิทยาลัยนะครับก็จะใส่เรื่องนี้เรื่องการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะเข้าไปเพื่อสร้างความตระหนักให้กับคณะครูบุคลากรทุกครั้งนะครับรวมถึงเด็กๆนักเรียนนักศึกษาของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีของวิทยาลัยการอาชีพปะเหลียนครับว่าทุกแผนกวิชาครับทั้งหัวหน้าแผนกและก็คุณครู บุคลากรทางการศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพปะเหลียนเนี่ยให้ความสำคัญและก็สนับสนุนเรื่องนี้ให้กับเด็กๆในทุกแผนกวิชาขับเคลื่อนร่วมกันในการทำภารกิจของศูนย์บ่มเพาะ ก็ผลตอบรับจากการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะของวิทยาลัยการอาชีพปะเหลียนนั้นก็จะพบว่าในทุกๆสาขาวิชาเราก็จะมี ธุรกิจนะครับเกิดขึ้นในทุกสาขางานนะครับครับและทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงหลังนะครับเราวิทยาลัยการอาชีพปะเหลียนพยายามดำเนินการภารกิจของศูนย์บ่มเพาะอาชีวศึกษาร่วมกับชุมชนภายนอกไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับที่เราเล็งเห็นว่าเป็นมีของมีธุรกิจมี ผลิตภัณฑ์อยู่ในชุมชนเราพยายามจะทำความร่วมมือกันนะครับการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะอาชีวศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพปะเหลียนนั้นพวกเรามุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะสร้างเสริมประสบการณ์การประกอบอาชีพการทำธุรกิจให้กับนักเรียนนักศึกษาและผลลัพธ์ผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียนนักศึกษาการสร้างแบรนด์การปรับภาพลักษณ์ของวิทยาลัยนะครับให้คนรู้จักในนามภายใต้แบรนด์ที่เราสร้างขึ้นมาอันนี้เป็นจุดประสงค์จุดมุ่งหมายหลักที่เราพยายามขับเคลื่อนกันอยู่และคุณมากครับ